การทำให้ต้นสมบูรณ์คือการเราไม่ต้องใส่ปุ๋ย8 24 24อันนั้นนะครับคือเราทำให้ 1ตัดแต่งกิ่งต้น ไว้ให้พอเหมาะสมกับต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับแล้วก็ฉีดอาหารทางใบ สัก1 ถึง 2 ยอดนะครับอย่างน้อย2ยอดนะครับหรือว่า3ยอดก็ยิ่งดียิ่งเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้น การที่เราทำแบบนี้ต้นก็จะมีความพร้อมมีความสมบูรณ์โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ย ใส่เร่งดอกนะครับ8 24 24เมื่อต้นมีความพร้อมมีความสมบูรณ์นะครับ ทุเรียนก็ออกยอดมาเป็นใบเปสลาดพอใบเปสลาดเราก็ใช้สาร เพคโควิทาโซนมาฉีดกระตุ้น การสร้างตาดอกหรือว่าเร่งตาดอกนะครับเพราะสารเพคโควิทาโซนตัวนี้กับเป็นสารกระตุ้นตาเร่งตาดอก ไม่ต้องใส่ปุ๋ย8 24 24เร่งดอกนะครับเพราะว่าการที่เราใช้ปุ๋ย8 24 8 24เยอะ กับทุเรียนครับเพราะ ฟอสฟอรัส นะฟอสฟอรัสนะครับอาจจะ ไปบล็อกธาตุอาหารในดินนะคือการใช้เยอะๆนะมันจะตกค้าง พอตกค้างมากฟอสฟอรัสเนี่ยอาจจะบล็อกธาตุอาหารอื่นๆที่ท่านใส่ลงไปในดินได้นะผมก็เอาดินไปตรวจนะครับไปตรวจแล้วว่า ในสวนผมนะ ที่ดินของผมเนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ย8 24 24ก็ได้นะครับ คือ แต่ละพื้นที่แต่ละดินครับธาตุอาหารจะไม่เหมือนกันนะครับนะเมื่อเราเอาดินไปตรวจแล้วธาตุอาหารเขาจะบ่งบอกเลยว่า ในสวนคุณเนี่ยขาดธาตุตัวไหน ขาดธาตุอะไรนะครับก็จะมีขึ้นมาให้เลยนะครับทาง เจ้าหน้าที่ของ ที่ผมเอาไปตรวจนะครับที่เทคโนครับลาดกระบังนะครับ ที่ชุมพรนี่เองนะครับนะลดต้นทุนได้ปุ๋ยปีละประมาณ 20,000 บาทนะ ทำอะไรทุกอย่างแต่เพื่อเซฟเพื่อลดต้นทุนครับตอนนี้การที่เราทำการเกษตรตอนนี้ คือการแข่งขันคือการลดต้นทุนเรากำหนดราคาไม่ได้แต่แต่ละปีแต่ละครั้งแต่ละคราวนะราคาไม่นิ่ง ครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างถ้าเรามาเซฟลดต้นทุน ตอนนี้ก็ ชาวสวนก็น่าภูมิใจครับ การใช้ปุ๋ย การใช้ยาหรือว่าสารเคมีทุกชนิดนะเราต้องรู้วิธีใช้รู้เวลาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ การใช้สารเพคโคเบตาโซนใช่ครับจะต้องรู้ลักษณะของต้นพืชด้วยนะครับต้องเข้าใจพืชว่า ต้นเล็กเรา กับต้นใหญ่เราใช้สารเพคโคร่วมกันไม่ได้แต่ว่าถ้าคนที่ว่ามีความชำนาญกับ สารเพคโคหรือว่าทำ นอกฤดูมาหลายๆปีเป็น10 ปีรู้ครับใช้ร่วมกันได้นะ ใช้ร่วมกันได้บางท่านเท่านั้นนะที่รู้หลักการนะแต่ว่าถ้าท่านใช้ระหว่างสารเพคโคต้นเล็กกับต้นใหญ่ร่วมกันเนี่ยใช้สารเพคโคที่ สารหนักๆคือผสมอัตรามากจะทำให้ทุเรียนต้นเล็กเนี่ย ป่วยนะพอป่วยปุ๊บ โรคก็จะเข้ามาถามหาทันทีและก็จะทำให้ทุเรียนถ้ารักษาไม่ทันก็ตายนะบางท่านที่ถามผมว่า ฉีดสารเพคโค ตายไหมผมบอกว่าตายนะตายจริงๆนะ เนี่ยคือเราใช้การเกินอัตราที่กำหนดนะใช้ต้นเล็กกับต้นใหญ่เราต้องแยกกันใช้แยกกันฉีดอย่างสมมติว่า 25% เนี่ย ผสมน้ำ200 ลิตรฉีดทุเรียนอายุ 12 ถึง 15 ปีนะครับผมจะฉีด 15 ต้น อายุ 12 ถึง 15 ปีน้ำ200 ลิตรฉีด10คือไม่ฉีดซ้ำนะฉีดพอเป็นละอองพอให้ถูกใบนะครับ ให้ถูกใบ ครับ แต่ว่าถ้าเราเอา สารเพคโคมาฉีดต้นอายุ 5 ปีถึง 6 ปีนะครับ 1 ลิตรเนี่ยอย่างที่ผมเคยลงไปแล้วนะว่า ใช้ 7-8 ต้นเนี่ยโอ้โหมันหนักมากครับ15 ต้นก็จะแย่อยู่แล้วนะครับนะใช้ขนาดต้นอายุ 5 ปีเนี่ยนะ อย่างน้อยก็คุณต้องฉีดได้ถึง 20 ต้น 1 ลิตร สารเพคโค 25% ฉีดทุเรียนได้ประมาณ 20 ต้นนะที่ผมใช้นะครับต้นเล็กกับต้นใหญ่คือแยกกันให้ถูกแยกต้องแยกออกกันจากกัน ถ้าไม่แยกครับฉีดรวมกันทั้งหมด ต้นป่วยแน่นอนต้นทรุดนะครับต้นเล็กนะครับหมายความว่าต้นเล็กกับต้นใหญ่ ต้องแยกกัน การใช้สาร จริงๆแล้วถ้าจะใช้ก็ได้นะครับแต่ต้องรู้หลักการใช้คือสารใช้สารเพคโคอายุทุเรียน 4-5 ปีใช้ได้ใช้นิดหน่อยใช้อย่างน้อยก็ทัก 400 ถึง 500 ซีซีนะ ต่อน้ำ200 ลิตรฉีดประมาณก็10 กว่าต้นนะครับประมาณสัก15 ต้นเพื่อโชยๆครับเราไม่ให้หนักไม่ให้สารเกินมากเกินความจำเป็นเพราะการที่เราให้สารมากเกินความจำเป็นจะทำให้ต้นทรุดต้นอ่อนแอครับนะต้นก็แคระแกนเพราะต้นอายุยังน้อยนะ ต้นจะไม่ค่อยโต การทำให้ทุเรียนออกดอกและออกยอดนะครับง่ายนิดเดียวนะง่ายนิดเดียว ปัจจัยแรกครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นผมจะพูดถึงเรื่องน้ำนะครับ น้ำครับอันดับหนึ่งถึงแม้ว่าคุณมีเงินซื้อปุ๋ยซื้อยา จะทำให้ออกยอดนะครับออกไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำนะ บางท่านเนี่ย ให้ปุ๋ยเต็มที่ ให้ยาทางใบเต็มที่ยอดก็ออกไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำใต้โคนน้ำเป็นปัจจัยหลักสำหรับการทำทุเรียนให้ออกยอดนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ใส่ปุ๋ยใช่ไหมท่านเห็นว่าเมื่อฝนตกทุเรียนยังออกยอดขึ้นมาออกมาเองได้ใช่ไหมครับนี่คือปัจจัยหลักคือน้ำสำคัญแล้วก็เราก็กระตุ้นทางดินนะทางใบช่วยเพื่อให้ ออกยอดได้เต็มที่นะมีความสมบูรณ์มีความพร้อม ทุกครั้งของผมเมื่อทุเรียน ผมฉีดสารแพคโคบิวทราโซลไปแล้วประมาณ 40-50 วันนะครับก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับเมื่อทุเรียนออกดอกปุ๊บประมาณสัก 40-50% ก็เอาปุ๋ยมาใส่ทางดินนะครับปุ๋ยสูตร 15-00 หรือ 30-00 ครับถ้าไม่มีก็ยูเรียก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็รดน้ำให้ละลายไปเลยนะครับเพราะปุ๋ยยูเรียพวกนี้ ถ้าเราใส่แล้วปล่อยให้แห้งครับไม่เกิน5 นาทีมันก็ละลายไปกับอากาศนะจะไม่ได้ไนโตรเจน ถ้าเราใส่ไปรดน้ำไปเนี่ยจะดีมาก เป็นดีมากเลยครับสำหรับปุ๋ยยูเรียนะครับ นี่คือการทำให้ออกยอดเราก็ช่วยกรดอะมิโนนะครับทางใบสาหร่าย เมื่อมีความสมดุลมันก็จะออกยอดมาพร้อมกับดอกและยอดตามดอกออกมาเลย สำคัญเพราะว่าเมื่อทุเรียนออกดอกและยอดพร้อมกันและเมื่อทุเรียนบานนะครับบานกำลังเริ่มจะบานทุเรียนใบก็เราเริ่มเป็นเพสลาดนะช่วงนั้นน่ะ เราจะต้องเร่งให้ใบเขียวเข้มใช้แมกนีเซียมหรือว่าอาหารนะครับเร่งให้ใบเขียวเข้ม เพื่อให้อาหารได้ไปเลี้ยงหางแย้เลี้ยงดอกที่กำลังบานครับแค่นี้ก็ลดปัญหาที่ชาวสวนกลัวที่สุดเมื่อทุเรียนลูกขนาดเท่าไข่ไก่หรือว่าเท่าแก้ว ทุเรียนออกยอดทันที นะครับ ออกยอดมาและทำให้ลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวใช่ไหมที่กลัวที่ชาวสวนมือใหม่กลัวกันนักกันหนา แต่จริงๆแล้วบางสวนก็ยังใช้วิธีการคุมยอดนะครับเมื่อเห็นทุเรียนออกดอกแล้วคุมยอด ทางภาคตะวันออกคุมอยู่ครับ แต่ทางภาคใต้คุมไม่อยู่บางปีนะเอาเป็นอย่างนี้กันเป็นบางปีบางปีก็คุมอยู่เพราะว่าปีไหนถ้าฝนตกชุก ก็คุมไม่อยู่ครับเพราะไนโตรเจนสูงเพราะไนโตรเจนสูงทุเรียนก็ออกยอด นี่คือปัญหาทางภาคใต้ที่เลยต้องทำให้ทุเรียนออกดอกและยอดพร้อมกันเพื่อลดปัญหาลูกหลุดร่วงรูปทรงเบี้ยวช่วงลูกขนาดเท่าไข่ไก่หรือเท่าแก้วเพราะทุเรียนเนี่ยอายุตั้งแต่ ออกยอดถึงใบแก่นะครับใช้เวลา 60-65 วันอยู่ที่ความพร้อมความสมบูรณ์ของต้นนะครับ เมื่อ 60 ถึง 65 วันเนี่ย ทุเรียนจะต้องออกยอดใหม่มันเป็นช่วงจังหวะที่เราคุมยอดอยู่ช่วงที่ออกดอกนะครับนะ ลูกเท่าไข่ไก่พอดีนะลูกเท่าไข่นกกระทาอย่างเงี้ยก็ออกยอดมาทันทีนี่คือปัญหาที่เป็นโจทย์ ที่ถามกันมาเยอะนะว่าทำยังไงให้ ไม่ให้ลูกหลุดร่วงขณะที่ลูกเท่าไข่ไก่และเท่าแก้วเราแก้ปัญหาด้วยการให้ออกดอกและยอดพร้อมกัน ปัญหานี้ลดได้ 99% ที่ผมทำทุกปีทุเรียนถวาย20 กว่าปีมาแล้วครับนะที่ทำทุเรียน
แต่ถ้าพลาดไปแล้วมันออกแล้วทำอะไรไม่ได้นะ
ก็วันนี้ก็ แก้ได้บ้างแต่ไม่ 100% นะได้สัก 20-30% คือเมื่อมีลูกเท่าไข่ไก่เราก็ต้องเร่งให้เอาจิ๊บเอาสารบางชนิดสารเมพีฟอร์ดคลอไรด์สารเพคโคบิซาโทนก็มาช่วยกดอีกนะ เนี่ย ก็เลยทำให้ต้นเนี่ย อาจจะ ทรุดลงไปได้บ้างนะ นี่ การที่เอามาคุมยอดนะครับนะสารเมพิฟอร์ดคลอไรด์ตัวนี้ ใช้สำหรับคุมยอด พืชนะทั้งพืชเกือบทุกชนิด มีทั้ง 25% 50% บางท่านก็เอาแพคโคบิวทาโซน 25% หรือว่า 15% มาคุมยอดอีกทีครับก็ทำให้ ทุเรียนต้นอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร การที่ออกดอกเยอะเปรียบเสมือนเราให้เด็กๆแบกน้ำหนักมากนะแบกน้ำหนักแบกของเด็กอายุ 4-5 ขวบเนี่ย แบกของหนักไป23 กิโลนะคะแบกได้สักพักสักครู่แบกได้แต่ถ้าแบกนานๆไปหลายๆปีสุดครับก็เหมือนกับทุเรียนนะทุเรียนก็เราไว้ได้ครับนะพอออกมาเราต้องช่วยแต่ง ทุกคนดีใจว่าทุเรียนออกดอกเยอะก็ดีใจแต่เราต้องช่วยแต่ง นะช่วยแต่งดอกให้ไว้พอเหมาะพอควร เราไว้เยอะมันก็ออกเยอะกินอาหารเยอะสูญเสียพลังงานเยอะในลำต้น นี่คือการที่นะครับ
ออกพอเหมาะ
พอเหมาะใช่
ถ้าออกเยอะเราก็ต้อง
เราต้องแต่งช่วยอ่ะ
แต่งอีกแต่งเยอะอีก
ให้อาหารที่เราแต่งทิ้งไปเลี้ยงดอกที่เหลือให้มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ในกิ่งในลำต้น คือทุเรียนต้นเน่านะครับถ้าผมมีเวลาอยู่กับสวนนะทุเรียนผมกล้ารับประกันต้นไม่เน่าครับนะกล้าจริงๆแต่นี่เวลา ผมอยู่เดือนเนี่ยอยู่บ้านได้5 วัน <laughs> 4 วัน 5 วัน ก็จะต้องนะครับอย่างที่ดู ในกระดาษเลยว่ามัน30 วันนะครับมันมีแต่25 วัน 24 วัน <laughs> เลยทำให้ในสวนผมอาจจะมีต้นที่ว่าเสียหายได้บ้างนะครับแต่ถ้าผมเห็นนะ ผมแก้ได้ ครับที่ถ้าว่ายังไม่ถึงอาการโคม่านะแก้ได้หายครับเนี่ย
ผู้ใหญ่ใช้วิธียังไง
คือ ใช้วิธีฉีดฆ่าลำต้น นะ พอดีพอถามผมก็จะมีคำตอบอีกว่าทุกท่านที่ถามมาครับถามว่าที่ผมใช้ยาตัวนี้นะใช้ฉีดเข้าลำต้นเนี่ย นะ มันเป็นอาหารใช่ไหมผมบอกว่าใช่นะเป็นฟอสฟอรัส
แอบสิ
acid นะครับ แต่ยาตัวนี้เมื่อแผลหายแล้วนะครับ ยานี่จะสลายเป็นฮอร์โมนเป็นธาตุอาหารนะเป็นฟอสฟอรัสฟอสโฟนิกไอ้พวกนี้นะครับนะ พอแผลแห้งก็จะเป็นอาหารในลำต้น ทำให้ต้นออกมานี่ปกตินะ
ผู้ใหญ่จะใช้วิธีนี้จะไม่ใช้แบบทาใช้ยา
ไม่ในสวนผมไม่เคยทายามาเป็นตั้งแต่ปี35มาเลยนะปี2535ก็ จะ30 ปีแล้วนะครับนะปี28 ปีแล้ว ไม่เคยทายาในต้น แม้แต่ครั้งเดียวไม่มีสีเหลืองสีเขียวสีชมพู ผมไม่เคยผมใช้ฉีดข้าลำต้นเห็นเป็นแผลตรงไหนผมฉีดตรงนั้น หายทุกต้นที่ผมฉีดแต่ถ้าคนงานฉีดบางครั้งอาจจะพลาดบ้างนะ การดูแลต้นต้องดูตั้งช่วงเช้าจนถึงต้องถึง8 โมงนะตั้งแต่6 โมงเช้าจะดูง่ายครับเพราะทุเรียนสำคัญที่สุดรากเน่าโคนเน่าคอดินนะ รากโรคเน่าคอดินนะจะสำคัญจนน้ำจะเยิ้มออกมาจะมองง่ายถ้าเลยตั้งแต่9 นาฬิกาไปแล้วถึงตอนเย็นจะมองไม่ค่อยรู้เราจะดูตอนเช้า แต่เวลาเข้าสวนมันมีน้อย <laughs> ทำให้บางครั้งเข้าไปก็มีต้นป่วยเมื่อเห็นที่ไหนได้อาการโคม่าแล้วครับ